สวัสดีครับผมตุ้ยธีรภัทร์นะครับ วันนี้มาบ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่สั่งดีเกาเราเข้ามาทานนะครับ ก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณลุงแอร์นะครับสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับครับ ก่อนที่จะทานดีเกาเนี่ย คุณลุงมีอาการเป็นไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังครับ
โอ้ปวดมากเลยแต่ก่อนนะครับ เพราะเป็นมาหลายปีแล้ว4-5 ปีแล้ว
อืม
ปวดข้างซ้ายมั่ง ขยับมาข้างขวามั่ง บางทีมันก็ขึ้นตามข้อ
โอ
มั้นก็ไข่ขึ้นมาแดงๆมั่ง
ไข่ขึ้นมา
ก็ปวดมากนะปวดถึงกระดูกปวดเอ็นเราล่ะ
ครับ ใช้ชีวิตลำบากไหมครับตอนที่มันปวดดิ
โอ้ลำบากมาก
เวลาเข้าห้องน้ำยังต้อด่าเข้าใช่ไหม
ไม่ได้ตอดนะครับ ได้คานเข้านะครับ
<laughs> ข้างก็ห้องน้ำเลย
มันตอดไม่ได้ครับ
แล้วโอ้ครับ
เพราะ ถ้ามันปวดมาตรงหัวเข่าหรือตรงข้อตรง้นิ้วตีนเราโปรตีนเราเงี้ย
โอ ครับครับครับ
เราต้องกิ้งเข้าอ่ะ
<laughs> โอ้
กิ้งเข้าไม่ได้มันยกไม่ขายกไม่ได้ยกปุ๊บยกได้โอเค
โอ้ทรมานเนาะ ทรมานมากเรียน ครับ
แต่เราจะลงมาค้ำกับพื้นปุ๊บนี่
ครับ
มันปว
<laughs>
ดถึงน้ำตาร่วงอ่ะไปหาหมอหลายโรงพยาบาลนะครับ
โอ้
ไปคุณหมอท่านก็จัดยาแก้ปวดอะไรผมก็ไม่รู้ที่ผมปวดมากผมก็ให้เขาฉีดยาให้หมอก็ย่ำเข้าไปเข็มหนึ่ง
เออ <laughs> หาย
มาก็เหมือนก็ปิดทิ้งเลยไม่เกิน 5-6 วันเอาอีกแล้ว
อ่า
ปวดเหมือนเดิม
กี่เขาทานไปกี่บทกี่กล่องนะครับ
2 กล่องนะครับ
แล้วสองกล่องครับ
ตอนนี้ผมก็จะสั่งอีก2วันนี้ครับ
<laughs> วันนี้สั่งมาอีกสองครับ หลังจากทานไปสองกล่องแล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากไปไหนมาไหนไม่ค่อยทรมานเท่าไหร่ครับถ้าเชื่อไม่เชื่อลองสั่งดูครับ
ครับ
มารับประทานดูกล่องหรือ2 กล่องจะรู้ผลเลยครับ
อ่าฮะ
ถ้าไม่รู้ผลนะ ผมไม่สั่งมาอีก2 กล่องนะครับ
ครับ
ตอนนี้ขาข้างซ้ายข้างขวาผมเนี่ย2 ข้างเนี่ยว่าโอเคถือว่าอยากปกติแล้ว
ก็ขอขอบคุณคุณลุงแอร์เป็นอย่างมากนะครับ ที่ให้ผมมาสัมภาษณ์วันนี้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับโรคเกาต์ต่อไปครับ ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมเป็นโรคเกาต์ปวดมากมากเลย ไปหาหมอหมอบอกเป็นเกาต์มาอ่านเจอใน YouTube ไปเจออาหารเสริมผลิตภัณฑ์ ดีเกาต์ผมเลยลองซื้อมากินกล่องแรกก็รู้ผลแล้ว3 เดือน4 เดือนแล้วผมไม่เคยปวดอีกเลย ผมตีกอล์ฟได้สบายเลยเกาต์ผมก็หาย ไม่ปวดอีกเลย ขอบคุณครับ
ผมเป็นโรคเกาต์นะครับ ไม่สามารถจะเดินไปไหนได้ครับ ผมไปทำงานต้องใช้รถเข็นตัวเอง <laughs> กล่องแรกก็หายปวดครับลดบวมได้ดีมากครับ พอไปทำงานไม่ต้องใช้รถแล้วเดี๋ยวนี้ครับ เดินเหินได้ตามปกติครับ
เป็นเกาต์เวลาเป็นนี่มันปวดมาก ก็จะปวดตามข้อนิ้วนะฮะได้ดีเกานี่ก็มาทำให้ก็อาการปวดนี่หายไปเลยครับ
หลังจากได้ทานดีเก๊าไป1กล่องแรกนะคะ ค่ากรดยูริกลดลงไหมคะ
ก็ลดลงดีเกาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ที่ผมเลือกกินต่อไปเรื่อยๆดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
ค่าไตคุณพี่ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้น
ผมมีอาการปวดข้อ ผมไปหาหมอ หมอก็ตรวจว่าผมเป็นเก๊าท์ฟังโฆษณาไป เรื่อยๆผมได้ยินว่าดีเก๊านี่ดี ผมก็เลยทดลองไปซื้อมากิน ทีนี้ผมก็กินได้สักอาทิตย์หนึ่งอาการของผมก็เบาขึ้น ดีเก๊านี่มันดีจริงๆ ถ้าใครเป็นอย่างผมเนี่ยก็ที่ผมพูดไปเนี่ยก็ขอให้คุณไปซื้อมากินบ้างนะครับ
ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเกาต์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และ Ganoderma lucidum หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเกาต์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ